ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนุชนาถใจกล้า รองคณบดีฝ่ายวิชาการวิจัยและงานสร้างสรรค์คณะศิลปกรรมศาสตร์ ขอพระราชทานพระวโรกาสกราบทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ ศิลปบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2ออมศิรีปานดำรง ศิลปบัณฑิตขวัญพิรุณรัตน์พลที สราวุธเกื้อขาว สิริขวัญเพชรสุด ใหม่วิมลชนะชัย อภิรัตน์แก้วปทุม อุสาลาไหน เอกชัยวรรณรงค์ชัย หลักสูตรต่อเนื่อง2ปีศิลปบัณฑิต จิราพรกาญจนเพชร นันทวุฒิแซ่ลิ้ม ปานเทพโซซู พิพัฒน์เมืองสง มนสิการสันบากอ ยามณีและยา เยาวเฮแขวงบู วรพัฒน์ทุวสันติ แวหมะแวนายี สำราญอุคติ อิสมาแอคาเรง